เสริมคางหรือฉีด filler คางอันไหนดีกว่ากันครับ
สำหรับใครที่อยากจะเติมคางเพียงเล็กน้อย หรืออยากจะทดลองดูก่อนว่าคางของตัวเองเหมาะกับการเสริมหรือเปล่านะคะ สามารถทดลองโดยการฉีด filler ดูก่อน ถ้าเกิดเราฉีดแล้วเรารู้สึกชอบ เรารู้สึกว่ามันไม่ยาวเกินไป เราสามารถเสริมซิลิโคนได้ แล้วก็ในส่วนของใครที่อยากเน้นว่าให้มันประมาณนี้เลย ไม่ต้องมาคอยเติมตลอด ก็จะแนะนำในส่วนของการเสริมซิลิโคน และใครที่คิดนะคะว่าต้องการจะเสริมซิลิโคนคางแน่ๆนะคะ ไม่จำเป็นต้องฉีด filler คางนะคะ เพราะว่าในการฉีด filler คางบางทีมันอาจจะมีสารแปลกปลอมเข้าไป เราอาจจะต้องมีการขูดตัว filler เก่าก่อน หรือว่ารอให้ filler เก่าสลายไปก่อนนะคะแล้วค่อยมีการเสริมคางค่ะ แล้วก็ในส่วนของการเสริมซิลิโคนคางนะคะ ก็จะมีแผลที่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ สามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็นเสริมแผลในหรือว่าเสริมแผลนอกนะคะ แล้วก็สามารถเลือกทรงได้นะคะ ว่าอยากให้เสริมเพียงเล็กน้อย หรือว่าเสริมปริมาณที่ใหญ่ ยังไงก็สามารถปรึกษาได้ค่ะ